ไม่ได้แล้ว
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل آمين يا رب العالمين เรามาศึกษาในเรื่องของการละหมาดในตอนที่สาม นะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีได้ ทิ้งคำพูดของท่าน ให้กับพวกเรานะครับได้ศึกษา ได้ปฏิบัติตามนบีได้ทรงวจนะว่าศ็อลลูกะมารอไอตุมูนีอุศ็อลลี พวกท่านจงทำละหมาด เหมือนดังที่พวกท่านเห็นฉันละหมาด คำสอนนี้หมายความว่าอย่างไรนบีสอนว่าให้พวกเราทำละหมาด เหมือนกับเห็นท่านละหมาด ท่านจากเราไปแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปี นะครับ และเราจะเห็นท่านละหมาดได้ยังไง เพราะเราไม่ได้อยู่ในในยุคของท่าน ใช่ไหม ดังนั้นหะดีษตอนนี้ นะครับนบีได้ทิ้งแบบอย่าง ไว้ให้กับบรรดาอัครสาวกของท่าน ที่เรา รู้ในชื่อของบรรดาซอฮาบะห์ บรรดาซอฮาบะห์ก็คือ อัครสาวก หรือบางทีเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนของท่านนบี บรรดาซอฮาบะห์ ชายหรือซอฮาบียะห์ผู้หญิงเนี่ย เขาได้รับการถ่ายทอดจากท่านนบี จากนบี ส่งต่อมายังซอฮาบะห์ ส่งต่อมายังตาบีอีน ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของซอฮาบะห์ เป็นยุคเป็นสมัย ส่งทอดมา มายังตาบีอิตตาบีอีน ตาบีอิตตาบีอีนก็คือพวกเราเนี่ย ผู้ที่เจริญรอยตาม ลูกศิษย์ของซอฮาบะห์ ก็คือตาบีอีนเราเป็นตาบีอิต ตาบีอิตตาบีอีน นี่พวกเรา ดังนั้น การส่งต่อการถ่ายทอดความรู้ มันก็ไม่ต่างอะไรจาก การส่งต่อมรดก การส่งต่อมรดก แต่นี่มันเป็นมรดก ทางด้านความรู้ ดังนั้น ในยุค อาคิรซามานหรือว่ายุคสุดท้ายเนี่ย ที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่นะครับนบีสอนให้เราทำละหมาดเหมือน ที่เห็นท่านละหมาด ก็คือเราได้รับคำสอนอย่างไร ถึงแม้ว่าเราไม่เห็นท่าน ก็ประดุจดังเราทำตามท่าน เพราะเราได้เรียนรู้มาจาก ตาบีอินตาบีอิตตาบีอิน เห็นไหม แสดงว่าความรู้มันไม่ขาด ไม่ขาดความต่อเนื่อง ใช่ไหม พันสี่ร้อยกว่าปีนบีจากไป แต่แบบอย่างของท่านนบี คำสอนของท่านนบี จริยวัตรของท่านนบี เราได้เรียนรู้ จากบรรดา อุลามะอุลามะก็คือบรรดาผู้รู้ ในยุคของเราเนี่ย ตาบีอีนไม่มีแล้ว เราอยู่ในข่ายของตาบีอินตาบีอิน แต่ในยุคของเราเนี่ยก็มีผู้รู้ บรรดาผู้รู้ครูอาจารย์นบีบอกว่า อัลอุลามะ วารอซะตุลอัมบิยะ ผู้ที่มีวิชาความรู้นั้น ก็คือผู้ที่ ได้รับมรดก จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แสดงว่าวันนี้เราได้ศึกษา ละหมาดจากผู้รู้ ก็ไม่ต่างจากที่เราได้ศึกษากับท่านนบี เพราะเขารับมรดก มาจากท่านนบีก็คือมรดกทางด้านความรู้ ดังนั้น จึงไม่แปลกเลยที่ท่านนบีจะ กล่าวว่า ซอลลูกามารอไอตุมูนีอุซอลลีท่านจงละหมาด ประดุจดังท่านเห็นฉันละหมาด ผิดไหม พูดอย่างนี้ผิดไหมไม่ผิด เป็นตัวแทนไงอ่าเป็นตัวแทนหรือพวกท่าน รู้ถึงการละหมาดของฉัน โดยผ่านการเรียนจากตำราต่างๆของบรรดาผู้รู้อุลามะ อย่างที่ได้อธิบายไปแล้ว ดังนั้น เราไม่ต้องเสียใจเลยว่าเราไม่ได้ มีชีวิตอยู่ในขณะที่ท่านนบีมีชีวิต วันนี้เราได้ เจริญรอยตามท่านนบี ก็ไม่ต่างจาก การที่เรารักนบี ถูกไหม อิหมัมเคยอ่านตำราเล่มหนึ่งเขาบอกว่า เปรียบคนที่ อยู่ในสมัยของท่านนบี กับคนที่อยู่ หลังจากท่านนบี วาฟาตก็คือสิ้นชีวิตไปแล้วเนี่ย บุคคลทั้งสองเนี่ย มีความแตกต่างกัน ผู้ที่อยู่กับนบีเนี่ย เขาก็ได้เห็นการใช้ชีวิตของท่านนบี เขาได้เห็นการปฏิบัติของท่านนบี เขาได้ยินคำพูดของท่านนบี ก็ไม่แปลกเลยที่เขาจะ เก่งและทำได้ ถูกไหม แต่เราในฐานะ ประชาชาติยุคสุดท้าย เราไม่เคยเห็นนบี แต่เราก็ยังทำได้ เราก็ไม่แพ้ คนที่อยู่ร่วมสมัย ได้นั่งพูดคุยกัน เราก็ไม่แพ้พวกเขา ขนาดเราไม่เห็นนบี เรายังละหมาดเลย เห็นไหมอันนี้คือ สิ่งที่ส่งต่อมายังพวกเรานะครับในยุคสุดท้าย ดังนั้นการที่เราจะละหมาด เหมือนดังที่ท่านนบีละหมาดนะ เราจะต้องไปศึกษาเล่าเรียน นี่คือวิธี ค้นหามรดก ทางด้านความรู้ให้ได้นบีได้ทิ้งมรดกไว้กับใครบ้าง ผู้ที่ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้รู้ ต้องดูนะ อ่า นบีได้ทิ้ง มรดกไว้กับใครบ้างเราต้องไปศึกษาเล่าเรียนจากตำราต่างๆเพื่อว่าการละหมาดของพวกท่าน จะได้มีความสวยงาม และมีความอร่อยอร่อย อย่างที่ได้คุยไปแล้ว นะครับ เหมือนกับความสวยงามและความอร่อยอร่อยในการละหมาดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่คือ ก่อนที่เราจะเข้าสู่การละหมาดจริงๆแล้ว ตอนที่ท่านนบีมีชีวิตอยู่ สิ่งที่ท่านนบีได้พยายาม บนประชาชาติของท่านเนี่ย การละหมาดไม่ใช่สิ่งแรก ที่ท่านนบีพยายาม ท่านนบีพยายามเรียกร้องผู้คน ไปสู่การเคารพภักดีอิบาดะห์ ต่อพระเจ้าที่ชื่อว่าอัลลอฮ์ ในขณะที่ท่านนบีนั้นถูกส่งมาประกาศศาสนา ในมักกะฮ์ เมืองมักกะฮ์ ที่เขาไปทำฮัจญ์ที่เขาไปเดิน ตอวาฟไปเดินเวียนบัยตุลลอฮ์น่ะ มีรูปปั้นสามร้อยกว่ารูป แสดงว่านบีเนี่ย ถูกส่งต่อ มาเป็นศาสนทูต จะต้องไปจัดการกับผู้ที่เคารพบูชารูปปั้นจเวต สิ่งที่นบีทำก็คือเชิญชวนผู้คน ให้พ้นจาก การตั้งภาคีต่อพระเจ้า รูปปั้น ไม่มีความสามารถ อัลลอฮ์นั้นมีความสามารถ อัลลอฮ์คือพระเจ้าที่แท้จริง นี่คือสิ่งที่นบีได้บอก บอกกาลิมะห์ที่เราฝึกอ่าน อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ ให้เขาปฏิญาณตนก่อน ให้เขารู้จักอัลลอฮ์ก่อน ให้เขารู้จักศาสดาก่อน ไม่ใช่ภารกิจแรกเอาละหมาดมาเลยไม่ได้ ถูกไหม หากว่าเรายังไม่เลื่อมใส ยังไม่เลื่อมใสในพระเจ้า เราจะปฏิบัติตาม คำสั่งของพระเจ้าได้อย่างไร จริงไหม ไอ้นี่เปรียบตัวเรากับพระเจ้า วันนี้ เรามีแฟน พูดถึงเรามีแฟน ถ้าเรายังไม่มีความเชื่อมั่นกับแฟน ไม่มีความรักต่อแฟน เราจะทำทุกอย่างเพื่อเธอได้ไหม ทำไม่ได้ เช่นเดียวกันนบีประกาศศาสนา ให้ประชาชาติได้รู้จักอัลลอฮ์ ละทิ้งการเคารพบูชาจเวตรูปปั้น และก็ไป อิบาดะห์ภักดีต่ออัลลอฮ์ ผู้เป็นเจ้าเพียงผู้เดียวเท่านั้นนี่คือภารกิจแรก นะ ละหมาดนี้มาทีหลัง มาทีหลังนะ ดังนั้นวันนี้คุณค่าของการละหมาด นะครับเราต้องรู้คุณค่าของการละหมาด อิหมัมบอกว่า ท่วงท่าของการละหมาด สอนวันเดียวก็ได้แล้ว การอ่านในการละหมาดที่มีความจำเป็น สอนสัก สามสี่ วันก็ได้แล้ว แต่ทำอย่างไรให้หัวใจของเรานั้นมีความถวิลหาละหมาด ดังนั้นเราจะต้องพูดถึง ฟาดีละห์ พูดถึงความสำคัญความประเสริฐของการละหมาด เพื่อจะทำให้หัวใจของเรานั้น มีความอ่อนโยน มีความปรารถนามีความต้องการ ที่จะรู้จักละหมาด อย่างแท้จริง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงดำรัสในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม กอดอัฟละฮัลมุมินูน อัลลซีนะฮุมฟีศอลาติฮิมคอชิอูน แท้จริง บรรดาผู้ศรัทธา จะได้รับชัยชนะ ผู้ที่อีหม่านพวกเราเนี่ย ผู้ที่ศรัทธาแล้วจะได้รับชัยชนะจะได้รับความผาสุก ซึ่งจิตใจและร่างกายของพวกเขามีความสงบมั่นคงในการละหมาดของพวกเขาเห็นไหม วันนี้ถ้าเราละหมาดอย่างเดียวเราไม่รู้วิธีการว่าการละหมาดเนี่ยมันมีมากกว่าท่วงท่า มันมีมากกว่าการอ่าน ใช่ไหม ก็คือ ทำให้ละหมาดของเรานั้นมีความสงบ และเราจะได้รับชัยชนะ บรรดาผู้ศรัทธาจะได้รับชัยชนะ ถ้าหากว่าการละหมาด ของพวกเขานั้นเป็นการละหมาดที่มีความสงบมีความมั่นคงในการละหมาด ดังนั้น คะแนนของการละหมาดเนี่ย ของแต่ละคนที่ละหมาดเนี่ย คะแนนไม่ได้มองเฉพาะ การอ่าน ไม่ได้มองเฉพาะ ท่วงท่า นะ ไม่ได้มองว่าใครละหมาดก่อนละหมาดหลัง อย่างเดียว ไม่ได้มองว่าเราละหมาดร่วมกันไหมทำเป็น ยามาอะห์ไหม ทำเป็นกลุ่มไหม ตรงนั้นมองไหมมองแต่ไม่ได้มองแค่นั้น สิ่งที่พระผู้เป็นเจ้ามองการละหมาดก็คือ เป็นสิ่งที่เราทุกคนทำยาก บรรดาผู้รู้ครูอาจารย์บรรดา นักเรียนนักศึกษา นะ ยากมากก็คือการที่เราทำให้หัวใจของเรานั้นจดจ่อเพ่งมองไปยังพระผู้เป็นเจ้าอย่างมีสมาธิในขณะที่เรากำลังละหมาดนี่คือสิ่งที่ยากมาก เพราะอะไรที่ยากมากล่ะ ละหมาดวันละห้าเวลา มากแล้วเวลาละห้านาที เราผูกพันอยู่กับการละหมาดแค่เพียงวันละยี่สิบห้านาที แต่เราผูกพันอยู่กับการทำงานในโลกใบนี้ เพื่อ แสวงหาปัจจัยยังชีพวันละแปดชั่วโมง ดังนั้น เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ เราผูกพันอยู่กับอะไรมาก เราย่อมนึกถึงสิ่งนั้นมาก จริงไหม ดังนั้น หัวใจนี่แหละ คือสิ่งที่ยากที่สุด ในการเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ให้จดจ่อให้เพ่งมอง ให้มีสมาธิ พูดง่าย แต่ทำไม่ง่ายเลย นะครับ บางคน ไม่เคยมีเลยแม้แต่ครั้งเดียว ที่ละหมาดของเขานั้น จะสงบนิ่ง ไม่นึกถึงเรื่องอื่นใดทั้งสิ้น ยาก นะครับ อายะนี้มันยาว นะครับ แต่ ช่วงสุดท้ายของโองการนี้ อัลลอฮ์ได้ดำรัสต่อไปอีกว่า วัลลซีนะฮุมอะลาศอลาติฮิมยุฮาฟิซูน วัลลซีนะฮุมอะลาศอลาติฮิมยุฮาฟิซูน ได้รับความผาสุก เช่นกัน ใครล่ะ ผู้ที่ได้รับความผาสุก ก็คือบรรดาผู้ศรัทธา ที่ซึ่งพวกเขารักษาการละหมาด ของพวกเขา มิให้ออกนอกเวลา ก็คือเมื่อถึงเวลาละหมาดเลย ถ้าไม่ว่างก็อย่าให้ออกนอกเวลา มันมีระยะเวลาของมัน มีช่วงเวลาของมัน นี่คือการละหมาด ดังนั้น เราจะได้รับความผาสุกก็คือ ผู้ศรัทธาที่พวกเขารักษาการละหมาด มิให้ออกนอกเวลา นะครับนี่คือ เบื้องต้น วันนี้ในเรื่องของคุณค่าของการละหมาด วันละนิดจิตแจ่มใสนะ ไม่ต้องมากไปเรื่อยๆค่อยๆซึมซับ นะครับ จากการที่เราได้นับถือศาสนาพุทธมาเป็นเวลาเกือบสี่สิบปี วันนี้ เราเลื่อมใสในอิสลาม จะให้อิสลามเข้าไปในร่างกายของเรา ด้วยพริบตาเป็นไปไม่ได้ ต้องค่อยเป็นค่อยไป นะครับอย่าท้อแท้ ให้เราตั้งใจ ให้เรามีความมุ่งมั่น ให้เรามีอีหม่านในหัวใจที่มั่นคง นะครับ ขอดุอาจากพระเจ้าด้วย ให้พระองค์ทรงนำทางของเราเนี่ย ให้เกิดความง่ายดาย ในการเรียนศาสนาในการเข้าใจอิสลาม นะวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์